เซียนเริ่นเสวียเริ่มกดดันทำให้ถังซานต้องรับแรงกดดันมหาศาล อาจารย์ใหญ่ตัดสินใจส่งเจ็ดสัตว์ประหลาดไปทดสอบที่เกาะเทพสมุทรแต่ปัญหาก็คือหลังจากผ่านการทดสอบที่เกาะเทพสมุทรพลังวิญญาณของพวกเขาเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ถังซานระดับ หกสิบหก แปดสิบห้า เดิมทีเขาวางแผนจะไปปิดตัวฝึกฝนที่สำนักเฮาเทียน แต่กลับพบช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ที่เกาะเทพสมุทรแสงแห่งเทพสมุทรกลายเป็นตัวเร่งฝึกฝน โดยเฉพาะเมื่อดูดซับวงแหวนวิญญาณวงที่ เจ็ด ได้รับการเสริมพลังจากวงแหวนวิญญาณแสนปีทำให้พลังพุ่งทะยานจาก เจ็ดสิบหก เป็น แปดสิบห้า ทันที สุดท้ายดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมา พลังวิญญาณพุ่งทะลุ แปดสิบห้า ระดับแค่กระบวนท่าเดียวก็สังหาร พรหมยุทธ์ภูตผีได้ในพริบตา ไต้มู่ไป๋นิ่งหรงหรงระดับ หกสิบสี่ แปดสิบสาม พี่ใหญ่ได้พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วออกจากเกาะที่ระดับ แปดสิบสาม สามารถเผชิญหน้ากับราชทินนามพรหมยุทธ์ทั่วไปได้แบบไร้กังวล ส่วนนิ่งหรงหรงยิ่งก้าวกระโดดรางวัลจากเจ็ดทดสอบ รวมกับวงแหวนวิญญาณแสนปีทำให้เธอทะยานขึ้นไปถึงระดับ แปดสิบสาม เทียบเท่ากับไต้มู่ไป๋แสงของหอแก้วเก้าสมบัติสว่างไสวเจิดจ้ายิ่งกว่าเดิม ติดตามพวกเราต่อไปตอนหน้าจะยิ่งเข้มข้นกว่าเดิม